เอา สวัสดีนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาสอนวิธีเฮ็ดลวง เฮ็ดหยังก่อนฮะพี่ ลวง
ลวง
ลวงเนาะ คนภาคกลาง คนไทยเขาเจ้าสิฮ้องไอ้เฮ็ดด้วงหั้นแหละครับ อันนี้เฮาเป็นด้วงโบราณเด้อนี่พี่น้อง ก็สิมี อันนี้เพิ่นเตรียมไว้เบิดแล้วล่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นไม้หลัก ไม้หลักที่สิเสียบกับพื้นกับดิน ตัวนั้นก็สิเป็นกระบอกที่สิใส่เหยื่อใส่หยังเข้าไปให้หนูแล่นเข้าไปถืกกับเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตอนนี้พรานเพิ่น นายพรานใหญ่เฮา มืออาชีพเลยเด้อนี่ เพิ่นก็กำลังประกอบให้เบิ่งนะพี่น้อง มีเชือก มีเชือกนำเส้นหนึ่งนี่ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาไม้ตัวนี้ก่อน หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ไม้นี่ ความยาวก็ประมาณจัก บ่ฮอดคืบดอก จักประมาณจัก 10 เซนเนาะ
10 เซน
10 เซน เจาะฮูหม่องนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นเจาะฮูสองฮูสำหรับสิเอาเชือกใส่นี่ ทางใต้นี่ก็สิมีอีกฮูหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็สิมีบากหน่อยนึง ลักษณะเป็นแบบนี้แหละครับนี่ นี่
ออกโทรศัพท์ ออกโทรศัพท์
เอา เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับ
งานขาดอีกแล้ว
น้องยังจะติด
บ่นะ ของมันบ่ไปแล้ว จะสิประชุมอยู่เฮือนกำนันน่ะนะ พวกอำเภอมา พวกผู้ใหญ่บ้านกำนัน ซอยผู้ยังหั่นแหละ ให้เบิ่งรูปเลยนะ เราเฮ็ดกัน ให้เบิ่งหน้าลาวนี่นะ จักบาทอื่นแม่นเลย นี่ มีตังโทรศัพท์
มันก็สิมี ตัวนี้มีริมนะครับเด้อนี่ มีริม คือห้องริมบ่พี่
ไล่มัน
ไล่เนาะ เป็นไล่ตัวนี้ครับ เป็นไล่เด้อ สองตัวนี่ใส่บ่นี่
ใส่แล้วตัวเดียวนี่ สองตัวนี่
ตัวนี้ใส่งานจังใด เดี๋ยวแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นประกอบแบบใดครับ
บ่ถ่ายเฮาใส่หม้อบ่เฮ้ย นี่
นายเป็นหนังสือกันนะ นาย
ซ้ำซ้ำ
เงิน ซิมนี่ละ ผืนละ 59 บาท 10 ผืน 500
งามบ่นายเนาะ
เอามาตัดกระโปรงใส่ พอดีใส่นี่ พอดีใส่ได้สุด
59 บาทนะ
เอา
ผืนละก็ 59 บาท
10 ผืน 10 ผืน ผืนละ
มีงามสีกินเลยนะ
เฮ็ดสินตัดคือเฮาใส่นี่นะ
ใส่ดี
มันเป็นผ้ามันๆ แบบ
เฮ็ดเสื้ออะไรมันนะเนาะ เฮ็ดเป็นชุดเนาะ
ตัดกางเกง โอ้ สูงกว่า
ได้จักผืน
10 ผืนกับผ้าค่ะ มันก็ผืนละ 100 เนาะ เดี๋ยวจะหาผืนไปเลย เอาบ่ เอาดีกว่า
เอากันหมดนี้ ที่พอน้ำเมืองของเฮามือมันตายก็บ่มาให้เฮาเลยนะ กินกิน กินปลา
จ้ะพี่
เพิ่นเฮามักเฮาบ่ปานเฮาเลย บ่มีให้มือเลย
อย่างนี้ บอกเลยนี่เดี๋ยวยังบ่กินเนี่ย กินใส่กัน เจ้ามากินดิบขนาดนี้ โอ้ โอ้
แซ่บมันขึ้นมาได้
นี่มันฟักพวกเจ้าฟักเอาน่ะ บ่ได้กินจักเทื่อเลยใส่หัวมัน
แม่พักเขา
ไปซื้อน้ำปลาให้กิน บ่มีน้ำปลากิน
เออ เอาลงเนาะหั่นน่ะพี่ เอาลง เอาลง ไม้อันนี้เบิ่งนะ หนูเผา
เอาหนูอีหลีพุ่นเนาะ ฝรั่งเนาะ
เอาเจ้ากินเหรอ
นี่ผัวเพิ่นบุญเลย ผัวเพิ่นบุญนี่นะ ฝรั่ง
ยัง ยัง
ผัวเฒ่าฝรั่ง
บุญใส่
บุญชัยบันนี่นะ
บุญบ่
เออ ผัวฝรั่งนี่ ผัวเฒ่า ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเก่า อยู่กับบัวเรียนชัยบัน คุณบุญ อาการอย่างดีขึ้นตามลำดับ โยโก้ได้กลับบ้านแล้ว
มันคือบ่บอกว่า นี่ ภาคนี่
พากแล้วเมื่อกี้นี่
ด้วงโบราณ โดยช่างพี
โอ้ เฮ็ดอันนี้เนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ อันนี้ เวลาหนู เวลาเฮาไปปักใส่ดินก็ปักลงจังซี่นะครับเด้อ เดี๋ยววิธีการใส่ผมสิไปใส่ให้เบิ่งพื้นที่จริงอยู่ในป่าพุ้นล่ะพี่น้อง ในทุ่งนาพุ้นล่ะ เวลาหนูมาก็สิมาลักษณะแบบนี้นะครับเด้อ เหยื่อเฮาสิใส่ไว้ข้างในนี่ หนูมาก็สิมาลักษณะแบบนี้เนาะ มาตำไล่ตัวนี้ นี่ครับ เรียบร้อย หนีบคอเลย เอา ประมาณนี้นะครับเนาะ